สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง MadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนการเล่นคริกเก็ตแบบขั้นพื้นฐานให้นะคะ ซึ่งเราขอยอมรับเลยนะคะว่าเล่นตัวนี้ไม่ค่อยเก่งมาก แค่เล่นเป็นเท่านั้นนะคะ ก็เลยต้องให้น้องโกโจจิหรือ AKA น้องไนท์แมร์ที่เปลี่ยนชื่อ มาช่วยสอนอีกแรงหนึ่งค่ะ ซึ่งเราจะบอกเทคนิคการเล่นข้อดีข้อเสียตัวที่สามารถเอามา combo ได้แล้วก็ gameplay 1เกมนะคะ โดยเราจะขอเริ่มกันที่เทคนิคการเล่นกันก่อนนะคะ ซึ่งสิ่งแรกที่เราจะแนะนำก็คือการเล็งค่ะ โดยตัวกันจิจะมีปุ่มตัวช่วยเล็งที่การตั้งค่าค่ะ ซึ่งก็คือปุ่มนี้ค่ะ สามารถปิดเปิดได้ตามใจชอบนะคะ แต่จะใช้ไม่ใช้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะ เพราะมันจะเล็งให้แค่ตอนกดตอนแรกเท่านั้นนะคะ คือเป็นการใช้ตีแบบเสี้ยววิอะค่ะ ซึ่งการเล่นคริกเก็ตก็ให้นึกซะว่าเป็นคาวบอยผสมหมูป่าค่ะ ถ้าไม่มั่นใจในการเล็งแล้วก็เอาง่ายๆค่ะ ถ้า hunter อยู่ตรงกลางตัวกันจิก็กดตีได้เลยค่ะ เพราะว่าเป้าเล็งของตัวกันจิมันจะอยู่ตรงกลางหัวพอดีอะค่ะ ดังนั้นจึงกะการตีคร่าวๆได้ด้วยตัวของกันจิเองค่ะ และมันก็จะเป็นการฝึกเล็งไปในตัวแบบคร่าวๆด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบฮันอยู่ซ้ายหรือขวาแล้วก็ การตีก็จะยากกว่าทางตรงในระดับหนึ่งเลยค่ะ แนะนำให้กะทาง hunter ไปข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ จะได้มีโอกาสที่ตีโดนมากขึ้นค่ะ 2. ลูกสำคัญเยี่ยงชีพ ลูกคริกเก็ตเป็น item ที่สามารถใช้ได้ตลอดทั้งเกม ตราบใดที่ hunter ไม่เหยียบลูกและคุณคอยวิ่งเก็บอยู่ตลอด อีกทั้งมี cooldown แค่ 10 วิ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำให้นักคริกเก็ตสามารถซับได้ตลอดทั้งเกมค่ะ แนะนำสำหรับคนเล่นกันจินะคะ ว่าพยายามตีลูกแล้วเก็บให้ทันก่อนที่ hunter จะมาเหยียบหรือมาตีเรานะคะ ซึ่งเราอาจจะเน้นชาร์จตีเป็นหลักเพื่อสร้างระยะห่างก็ได้ค่ะ เพื่อจะได้มีเวลาวิ่งเก็บลูกแล้วก็วิ่งฉีกค่ะ แต่ถ้าคุณเจ็บแล้วอย่าเสี่ยงวิ่งกลับไปเก็บลูกจะดีกว่าค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ตัวของคุณล้ม 3. พยายามอย่าให้ hunter เห็นตัวคุณ ตอนที่คุณพยายามมาซับเพื่อนนั้น เราขอแนะนำว่าพยายามอย่าให้ hunter เห็นตัวคุณให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ เพราะโอกาสที่ฮันจะไม่อุ้มและหันกลับมาตีคุณนั้นสูงค่ะ แต่ถ้าคุณแอบมาแล้วก็ตี hunter โดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วก็ มันก็จะช่วยให้ hunter เสียเวลาในการตามล่าใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ 4. ตีก่อนฮันผูกลูกโป่ง เหตุผลที่เราบอกว่าคริกเก็ตมันเหมือนหมูป่า เพราะจังหวะในการตีลูกแบบที่คุณจะไม่เสียลูกนั้น จะต้องตีตอนที่ฮันกำลังผูกลูกโป่งอยู่เท่านั้นค่ะ ซึ่งก็เป็นแบบเดียวกันกับหมูป่าค่ะ หาก hunter ผูกลูกโป่งไปแล้วก็จะไม่สามารถช่วยได้ค่ะ ซึ่งจะต้องใช้ท่าระเบิดพลังเท่านั้นในการช่วยเพื่อนแทน 5. ตีข้ามไม้ข้ามหน้าต่างได้ เผื่อสำหรับคนไม่รู้นะคะว่าคริกเก็ตสามารถตีข้ามไม้ข้ามหน้าต่างได้ค่ะ ก็เหมือนกับนอร์ตันและก็แพทริเซียค่ะ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการที่ตีติดสิ่งกีดขวางด้วยนะคะ 6. พลาดรอบแรกก็ตีใหม่ได้ หากคุณเผลอตีพลาดรอบแรกไปแล้ว hunter อุ้มไปแล้วด้วย คุณก็ยังมีโอกาสที่ 2 ในการช่วยเพื่อนของคุณอยู่ค่ะ โดยการกดใช้ท่าระเบิดเพื่อ reset cooldown และตีใส่ hunter ไปที่ที่มีสิ่งกีดขวางหรือกำแพงกั้นอยู่ค่ะ ซึ่งเท่านี้ก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนของคุณได้แล้วล่ะค่ะ แต่ข้อควรระวังเลยก็คือถ้าระเบิดจะทำให้เสียลูกคริกเก็ตฟรีๆไปเลย1ลูกค่ะ ดังนั้นต้องใช้ระวังด้วยนะคะ ก็เท่านี้แหละค่ะสำหรับเทคนิคพื้นฐานที่คนเล่นคริกเก็ตต้องรู้นะคะ ต่อไปเราจะขออธิบายถึงข้อดีข้อเสียของคริกเก็ตนะคะ ซึ่งเราจะขอเริ่มที่ข้อดีก่อนนะคะ 1. เป็นตัวที่ซับได้จนกว่า hunter จะเหยียบลูก กันจิเป็นหนึ่งในตัวซับที่สามารถยื้อได้จนกว่าไอเทมจะหมดค่ะ ซึ่งไอเทมของกันจิจะใช้ได้เรื่อยๆจนกว่า hunter จะเหยียบลูก หรือใช้ท่าระเบิดจนลูกหมดค่ะ 2. ซับได้โดยไม่ต้องการสิ่งกีดขวาง กันจิเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถซับเพื่อนได้ถึงแม้ว่าจะไม่มีสิ่งกีดขวางค่ะ เพราะการตีของกันจิจะเป็นแค่การผลัก hunter ออกไปเพื่อไม่ให้ผูกลูกโป่งให้เสร็จค่ะ 3. เป็นหนึ่งในตัวป่วนของ hunter บอกเลยค่ะว่ากันจิเป็นหนึ่งในตัวละครที่นิยมใช้กันในทาร์ลอดหรือว่าโหมดลูกแก้วคริสตัลนะคะ เพราะว่านางเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะขัดจังหวะ hunter ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ cooldown ก็น้อย แถมส่วนใหญ่ก็เก็บลูกได้ทันก่อน hunter เหยียบลูกอีกค่ะ เจอคนตีแม่นๆ รับรองเลยค่ะว่าฮันไล่เหนื่อยมากค่ะ 4. เป็นตัวที่สร้างระยะห่างให้ hunter ได้เป็นอย่างดีค่ะ การตีลูกคริกเก็ตของกันจิสามารถสร้างระยะห่างให้ระหว่าง hunter กับตัวคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ จึงทำให้มีโอกาสในการเข้าถึงไม้หรือเข้าจุดจูได้ง่ายขึ้นนะคะ 5. ข้ามไม้ข้ามหน้าต่างไว หนึ่งในตัวละครที่ข้ามไม้ข้ามหน้าต่างได้ไวที่สุดก็คงต้องยกให้กันจิเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เพราะในปกติของกันจินั้นจะข้ามไว 20% ค่ะ แต่ถ้ากดระเบิดพลังแล้วจะข้ามไวเพิ่มขึ้นเป็น 40% เลยค่ะ 6. เข้าซับไว หากเพื่อนอยู่ไกลแล้วได้รับบาดเจ็บแล้วก็ กันจิสามารถวิ่งเข้าซับเพื่อนได้อย่างไวค่ะ เพราะมี skill ติดตัวที่หากเพื่อนได้รับบาดเจ็บนอกระยะ 18 เมตรแล้วก็ จะทำให้วิ่งไวขึ้น 50% เป็นเวลา 10 วิค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับข้อดี ต่อไปเราจะมาพูดถึงข้อเสียกันนะคะ 1. ตีพื้นต่างระดับไม่ได้ กันจิเป็นตัวละครที่ไม่สามารถตีใส่ฮันในพื้นที่ต่างระดับได้นะคะ ดังนั้นหากเพื่อนร่วมทีมล้มในจุดที่เป็นบันไดแล้วก็จะทำให้ยากต่อการ support ค่ะ 2. ไม่สามารถเปลี่ยนไอเทมได้ หาก hunter เหยียบลูกหรือใช้ท่าระเบิดจนตีลูกหมดแล้วก็ มันก็จะทำให้กันจิไม่สามารถซับเพื่อนได้อีกต่อไปค่ะ ยกเว้นคุณจะไปบล็อกตายให้เพื่อนค่ะ 3. ปั่นช้า ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่ากันจิเป็นตัวที่ปั่นช้า 20% ซึ่งพอๆกันกับตัวต้นเลยค่ะ ถึงจะไม่ได้ปั่นช้าที่สุดแต่ก็ทำให้เสียเวลาปั่นไฟไปพอตัวเลยค่ะ 4. เล่นยาก กันจิเป็นตัวละครที่เล่นยากมากตัวหนึ่งเลยค่ะ เพราะตีได้แค่ทางตรงเท่านั้น ถึงแม้จะสามารถเบี่ยงไปทางซ้ายหรือขวาได้ แต่ถ้าฮันหลบเก่งๆก็มีโอกาสตีพลาดสูงอยู่ดีค่ะ 6. ช่วยเพื่อนได้แต่ล้มไวอยู่ดี ถึงกันจิจะเป็นตัวละครที่สามารถช่วยเพื่อนได้เรื่อยๆ แต่ฮันเตอร์เองก็สามารถตีเพื่อนให้ล้มได้ในทันทีค่ะ เพราะ skill ของกันจิทำได้แค่ผลักค่ะ มันไม่ได้ทำให้ฮันเตอร์ติด stun ต่อไปเราจะมาพูดถึงตัวละคร combo ที่เข้ากันกับคริกเก็ตนะคะ โดยเรานึกออกเพียงแค่ 5 ตัวเท่านั้นนะคะในตอนนี้ ซึ่งก็จะมีตัวละครหมอผู้หยั่งรู้ คนป่า คาวบอย แล้วก็กองหน้าค่ะ ในส่วนของนอร์ตันกับแพทนี่ก็ได้นะคะ แต่เพราะมันเป็นการ stun ได้แบบแป๊บเดียว เราเลยมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าที่ตัวละครที่เราแนะนำไปอะค่ะ แต่มันก็ใช้ได้อยู่ดีค่ะ งั้นต่อไปจะเป็นคลิป gameplay ของเรากับน้องโกโจจินะคะ ซึ่งเราจะขอตัดบางช่วงออกไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ เราขอบอกก่อนนะคะว่าเราหยิบ39ไป แต่สำหรับคนที่ชำนาญการเล่นตัวกันจิแล้วจะแนะนำให้หยิบ36ไปมากกว่าค่ะ ตายแล้ว เปิดมาตอนแรกก็ดันโดนแบบแรกๆกันไปจนได้ค่ะ กับแอนจะอยู่ที่มือใครไวใครได้นะคะ เพราะถ้าเรากดตีก่อนที่เขาจะพุ่งมาแล้วก็ มันก็จะเท่ากับว่าเป็นการ cancel skill Hunter ไปในตัวเลยค่ะ และสำคัญที่สุดคือต้องหลบแมวให้ดีๆนะคะ ไม่งั้นก็ร่วงแบบเราเนี่ยแหละค่ะ เหมือนแอนจะวางเราลงนะคะ เพราะว่าเขาเห็นน้องโกโจจิมาค่ะ เดี๋ยวคานเข้าไปในไม้ก่อนค่ะ เผื่อพี่หมอจะมาพับให้เราได้ โอเค พี่หมอมาฮิวแล้ว แต่แอนดันมาก่อนค่ะ โอเค น้องมาแล้ว แต่ดันตีพลาด พี่หมอก็พลาดไม่แพ้กันค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราโดนปล่อยไปแล้วทีหนึ่ง ก็เลยดิ้นหลุดได้ค่ะ น้องเขาเล็งมาตีให้ค่ะ เพื่อสร้างระยะห่างให้เราเพิ่มเติม ซึ่งระยะห่างมันก็ห่างพอตัวอยู่นะคะ แต่แมวมาก็ยากที่จะรอดแล้วล่ะค่ะ โชคดีค่ะที่น้องมาผลักช่วย จังหวะนี้เราคงทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ นอกจากต้องรีบฉีกออกมาก่อน แต่ดูท่าเขาจะเอาเราต่อนะคะ คงจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าตัวเรามันไล่ง่ายสุดแล้ว โอ้โอจังหวะนี้คงต้องตีทิ้งแล้วล่ะค่ะ โอ้โอ้ไม่นะ เสียดายค่ะ หลบแมวไม่ทัน ไม่นะ ฮันเตอร์ไปเหยียบลูกแล้วล่ะค่ะ จังหวะนี้ดูดีๆนะคะ เพราะว่าน้องเขาโผล่มาช่วยค่ะ แต่เราก็หนีไม่ทันอยู่ดีค่ะ ตอนนี้น้องเขาตัดสินใจยืนขวางทางฮันเตอร์ค่ะ เพื่อให้พี่หมอฮิวให้เสร็จ แล้วเราจะได้ลุกทันพอดี และน้องเขาก็ตีเสริมไปอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ ในที่สุดตอนนี้เราก็ลุกได้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ต้องตีมันออกไปอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ ไม่นะ โดนอีกแล้ว ไม่นะ อย่าอุ้มเราเถอะ อย่าทำลูกเราเลย ไม่ ไม่ทันแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราลุกได้แล้วค่ะ จังหวะนี้น้องเขาตีลูกทิ้งเพื่อยกลูกหนึ่งให้เราอะค่ะ แต่เราเก็บไม่ทันนะคะ เพราะว่าแอนมาก่อน โชคดีนะคะที่น้องเก็บคืนทัน อีกแล้วเหรอ อ้าว ไม่นะน้อง พี่มาช่วยแล้ว โอเค พร้อมตี แต่รู้สึกว่าฮันจะไปไล่หมอแทนนะคะ งั้นเดี๋ยวเราตัดไปอีกช่วงที่สำคัญแทนเลยนะคะ ตอนนี้ลูกเราโดนเหยียบไปหมดแล้วนะคะ น้องก็เลยแบ่งลูกให้เราลูกหนึ่งค่ะ ซึ่งโอเคหลังจากที่ฮิวน้องเสร็จแล้ว น้องก็วิ่งมาช่วยน้ำหอมแทนค่ะ แต่เหมือนฮันจะหมั่นไส้ เขาก็เลยเปลี่ยนคนไล่ทันทีค่ะ ตอนนี้ตัวเราเตรียมมาช่วยน้องจากทางหน้าต่างแล้วนะคะ ซึ่งมุมนี้ช่วยได้แน่นอนค่ะ ถ้าไม่ติดว่าเราตีติดกำแพงนะคะ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็คือน้องกำลังจะโดนนั่งแล้วนะคะ และเครื่องเหลืออีกหนึ่งเครื่อง ส่วนฝั่งเราเตรียมมาช่วยน้องแล้วค่ะ ถึงตัวเราจะไม่มี6แต่เราก็ยังมีลูกคริกเก็ตนะคะ พร้อม ตี วืด นะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรา72เป็น เดี๋ยวขอตัวกลับไปเก็บลูกแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้ลูกสำคัญที่สุดแล้วค่ะ ทีนี้เรากะว่าจะให้พี่หมอไปฮิวเราก่อนนะคะ แต่เหมือนน้องจะโดนไล่อีกรอบนึงแล้วล่ะค่ะ เราว่าเดี๋ยวกะว่าจะเตรียมตัวช่วยน้องก่อนนะคะ ในจังหวะนี้เราก็เลยตัดสินใจวิ่งกลับไปเตรียมช่วยตีเขาอะค่ะ ครั้งนี้ตีไม่พลาดนะคะ แต่เก็บลูกไม่ทันแทนค่ะ เก็บไม่ทันทั้งสองคนเลยด้วยค่ะประเด็น ไม่นะ ลูกอีกแล้วเหรอ สุดท้ายเราก็โดนจับแทนไปจนได้ค่ะ ดิ้นไม่หลุดด้วยค่ะรอบนี้ แต่ดูเหมือนว่าแอร์จะไปไล่น้ำหอมแทนนะคะ งั้นเดี๋ยวเราข้ามไปถึงตอนที่สำคัญสำคัญแทนนะคะ ตอนนี้เครื่องก็จุดไปแล้วนะคะ และแอนก็จับน้ำหอมไปนั่งฝั่งพรมแดงด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่หมอไปช่วยน้ำหอมเรียบร้อยแล้วนะคะ และน้องก็จะไปเปิดประตูให้มันเสร็จแทนนะคะ แต่พี่หมอดันโดนแทนเข้าจนได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้แอนก็มาไล่น้องเขาแทนนะคะ โชคดีนะคะ ตอนนี้ที่พวกเรายื้อจนตาแดงอะใกล้จะหมดแล้ว ก็เลยตัดสินใจที่จะวิ่งมาช่วยกันนะคะ ตอนนี้น้องเขาเตรียมไปช่วยพี่หมอแล้วนะคะ พร้อม เล็ง ตี้ และพี่หมอก็ล่วงไปอีกรอบหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็มาเตรียมช่วยน้องเขาอีกแรงหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นตอนนี้ก็ต้องห้ามโดนตีเลยอะค่ะ โอ้โอเขาจะไปอุ้มแล้วล่ะค่ะ พร้อม ตี้ และน้องก็พับไม้ใส่เสริมค่ะ กับตีไปอีกทีหนึ่ง ซึ่งตอนนี้พวกเราต้องรีบพยายามบอลนี้บอกให้กับพี่หมอค่ะ เพื่อให้เขาออกประตูให้ได้ โอ้โอแย่แล้วล่ะค่ะ โอ้น้องเขาส่งลูกให้เราค่ะ ตอนนี้เราต้องรีบบริบล็อกให้พี่หมอออกให้ได้แล้วล่ะค่ะ โอเค โชคดีนะคะที่เขาตีโดนน้องค่ะ ตีเสริมไว้ค่ะ ไม่ให้เขาโดดทัน แต่เราลืมไปค่ะว่าแอนเทเลยได้ ไม่นะน้องโกโจจิ จังหวะนี้พี่ตีไม่ทันแน่เลย ถ้าเราใช้ท่าระเบิดแล้วตีโดน น่าจะทำให้น้องออกประตูได้นะคะ พร้อม เล็ง วืด อีกแล้ว โอ้ยชีวิต เดี๋ยวต้องรีบกลับไปเก็บลูกก่อนแป๊บนึงนะคะ โอกาสสุดท้าย รอบนี้ไม่น่าจะพลาดได้แล้วล่ะค่ะ พร้อม เล็ง ตี้ แย่ละ ทีนี้ต้องรีบช่วยแล้วล่ะค่ะ โอ้โอไม่นะ ตอนนี้เราต้องรีบบริบอกให้น้องออกประตูให้ได้แล้วล่ะค่ะ แต่ดูท่าจะไม่ทันแล้วล่ะค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าลูกหมดแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวเราต้องรีบกลับไปลุมฮิวก่อนค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะทันไหม โอ้โอไม่น่าจะทันแล้วล่ะค่ะ ก็สรุปตานี้ออก3นะคะ และเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราเล่นคริกเก็ตทีไรลูกหายหมดเลยค่ะ ยันไปของเพื่อนด้วยอีกด้วยนะคะ ไม่ได้แค่ลูกของตัวเองค่ะ6 ลูกหายวับไปกับตาเลยค่ะ โอเค สรุปนะคะ กันจิเป็นสาย sup ที่ต้องใช้ความชำนาญในการเล่นมากเป็นพิเศษเลยค่ะ ซึ่งถ้าหาก hunter ไม่สามารถเหยียบลูกหรือเราเก็บลูกได้ก่อนตลอดแล้วก็ ตัวละครกันจินั้นจึงสามารถ sup ได้ตลอดเรื่อยๆทั้งเกมเลยละค่ะ และก็ในทางกลับกันก็เป็นตัวจุกที่ดีตัวหนึ่งด้วยนะคะ เป็นตัวละครที่เล่นได้ทุกโหมดเลยค่ะ และถ้าเล่นเก่งจริงๆ จะทำให้ hunter หัวร้อนมากๆเลยละค่ะ ทั้งหมดก็เนื้อหาน่าจะมีเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดด้วยแล้วก็เราขออภัยณคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอชมกันได้เลยละค่ะ Bye bye and take care yourself.